สวัสดีครับพบกับ A125 เกริ่นก่อนนะครับเดิม ไมค์เจ้าเวฟ100เรามันไม่ขึ้น ผมอยากให้มันขึ้นนะเวลาขับเวลาไล่อะไรมันจะได้ง่าย โอเคคราวนี้ผมก็คิดว่า สายไมค์ขาด ผมก็ได้ถอดมา ถอดเรียบร้อยแล้วก็เช็คสายไมค์ เช็คมาดึงตรงนี้ออกมาทางไส้เลย ปรากฏว่าไม่ขาดแต่ไมค์ไม่ขึ้น โอเคหลายๆคนคงเจอปัญหานี้แล้วไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง บอกเลยนะครับมันไม่ได้เป็นที่สายไมค์ ที่สิ่งที่มันเป็นก็คือ นี่ครับ เฟืองไมค์ ดูสภาพมันสึกเป็นร่อง แล้วตัวเฟืองตัวนี้ ตรงเขี้ยวนี้ก็สึกหมดเลย แล้วก็ตรงเงี้ยงนี้ก็หัก มันก็เลยทำให้ ตัวแกนนี้ไม่หมุน พอไม่หมุนปุ๊บ ตรงสายไมค์ก็ไม่หมุนไปด้วย โอเคผมก็ได้เจอปัญหา รถเก่าๆส่วนมากจะเป็นรถเก่าๆนี่ทีนี้ผมได้ ซื้อมาใหม่แล้ว เดี๋ยวจะมาลองเปลี่ยนดู ว่า จะหายไหมขึ้นไหม โอเค วิธีใส่คงไปดูใน YouTube หลายๆคน ที่ทำไว้ก็ได้ครับแต่ของผมก็คือเราจะมาสรุปกันว่ามันเป็นที่เฟืองไมค์จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอใส่ก่อน โอเคครับ ผมได้ประกอบเสร็จแล้ว ทีนี้ ก็เหลือแต่ตอน ใส่ สายเข้ากับตัวไมค์ โอเค อ้าว ถือคนเดียวด้วยทุกคน จะลำบากหน่อย เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวผม ตัดไปภาพตอนที่ใส่แล้วเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยทุกคนผมใส่แล้วเดี๋ยวผมจะลอง หมุนล้อนะครับว่าขึ้นหรือไม่ขึ้น เอาแล้วนะครับ ขึ้นนะครับเรียบร้อย โอเค ก็คือ เคสนี้ก็จะเป็น เรื่องของเฟืองไมค์ที่สึกหรือหักไปสายไม่ได้ขาดนะบางคน สงสัยว่าเอ้ยไมค์ไม่ขึ้นอาจจะสายขาดแล้วก็ซื้อ สายมาเปลี่ยน แล้วเปลี่ยนแล้วก็ยังไม่หาย ทีนี้ก่อนที่ทุกคนจะซื้อสายมาเปลี่ยนก็คือถอดเช็คก่อน ดึงสายออกมาว่า มันขึ้นหรือไม่ขึ้นเอ้ยมันขาดหรือไม่ขาด ถ้าชักออกมาแล้วมันไม่ขาดก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับสายไมล์นะครับ แล้วก็ถอดเช็คเฟืองไมล์ส่วนวิธีถอด ยูทูบเบอร์หลายๆท่านคงทำไปแหละ ก็ไปหาดูได้เลยนะครับ โอเค สรุปวันนี้ จบ mission เวฟ100เราไมล์ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง A125 แล้วก็เพจ Facebook A125 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ